สวัสดีผู้ใช้งานทุกท่านค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาอธิบายถึง วิธีในการสร้างคำถามแบบจับคู่นะคะ คงไม่ต้องอธิบายความหมายของ คำถามแบบจับคู่นะคะ ทุกๆคนคงทราบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีในการสร้างคำถามแบบจับคู่กันเลยค่ะ หากเราต้องการที่จะสร้างนะคะ คำถามขึ้นมาหนึ่งคำถามเนี่ย เราก็ต้องมองไปที่ question bank นะคะ จากนั้นเนี่ยก็เลือกที่หัวข้อของคำถามนะคะ เพื่อที่จะไปทำการเลือกประเภทของคำถามที่เราต้องการจะสร้างนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกที่ create a new question นะคะ เลือกคำถามประเภทจับคู่นะคะ matching ค่ะ จากนั้นก็กดปุ่มต่อไปค่ะ หลังจากที่เราเลือกคำถามประเภทของจับคู่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องกรอกรายละเอียดคำถามและคำตอบลงไปในประเภทของคำถามที่เราเลือกขึ้นมานะคะ วิธีในการสร้างคำถามประเภทจับคู่ก็คล้ายๆกับ การสร้างคำถามประเภทอื่นๆนะคะ คือต้องมีชื่อของคำถาม และคำถามนะคะ เนื่องจากมีคำถามแล้วก็ต้องมีคำตอบถูกไหมคะ เราก็จะใส่คำตอบตรง answer นะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ในการใส่คำตอบรูปแบบของคำถามแบบจับคู่นะคะ คือจะใส่ คำถามนะคะ และคำตอบ คำถามและคำตอบ แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดโจทย์คำถามที่ผู้สอนเตรียมมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีในการสร้างคำถามประเภทแบบจับคู่กันเลยค่ะ ค่ะ วิธีในการสร้างคำถามแบบจับคู่นะคะ ก็จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ใส่ชื่อของคำถามนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะเราจะใส่วิธีในการทำแบบทดสอบในแบบจับคู่นะคะ ไฟก็บอกว่าจงจับคู่คำตอบต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ เราก็บอกเขานิดนึงว่าเป็นคำถามแบบจับคู่นะคะ มาถึงด้านล่างนะคะคำถามและคำตอบ ลักษณะของคำถามแบบจับคู่ จะมีคำถามและคำตอบอยู่ร่วมกันค่ะ ฝ้ายทำทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ลักษณะในการแสดงผลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันนะคะว่า เมื่อเราใส่คำถามและคำตอบแบบนี้เนี่ย ทั้งหมด 4 ข้อจะแสดงผลอย่างไรนะคะ หลังจากที่เราคีย์ข้อมูลนะคะ จากด้านบนนะคะ เงื่อนไขในการทำแบบทดสอบนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราจะมาจับคู่คำถามและคำตอบกันนะคะ กดที่ปุ่มบันทึกค่ะ เราจะไปดูคำถามที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะคะ เป็นลักษณะของคำถามแบบจับคู่ตรงนี้นะคะ คลิกที่แว่นขยายค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะคำถามแล้วก็ ช้อยที่เราได้ใส่ลงไปพร้อมๆกับคำถามนะคะ เมื่อมาถึงข้อนี้เนี่ย ผู้ทำแบบทดสอบก็จะต้องอ่านโจทย์และเลือกคำตอบให้ Matching กันนะคะ ให้ตรงกัน จับคู่ให้ครบทุกข้อแล้วก็กดที่ปุ่ม Submit ค่ะ แต่ในลักษณะการทำแบบทดสอบในแต่ละครั้งเนี่ย ก็ต้องมีมากกว่า 1 ข้อถูกไหมคะ เขาจะต้องทำตั้งแต่ข้อแรกยันข้อสุดท้ายถึงจะได้กดปุ่ม Submit นะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของการแสดงผลทดสอบก่อนที่จะเอาไปใช้จริงนะคะ ด้านบนนะคะที่เราบอกว่าจงจับคู่คำตอบต่อไปนี้ให้ถูกต้องเป็นเงื่อนไขในการทำแบบทดสอบประเภทจับคู่นะคะ โจทย์ที่เราสร้างขึ้นนะคะ ก็ประกอบไปด้วย 4 ข้อนะคะ และคำตอบอีก 4 ข้อนะคะ จะไม่มีข้อที่เหลือนะคะค่ะ ลักษณะประเภทคำถามในแบบจับคู่นะคะ ก็มีวิธีการเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าผู้สอนแต่ละท่านนะคะ จะสร้างคำถามแต่ละประเภทเนี่ยออกมาได้อย่างถูกต้องนะคะ วิธีในการสร้างคำถามไม่ยากค่ะ หวังว่าทุกคนจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้สร้างโจทย์คำถามอย่างถูกต้องและใช้ได้จริงนะคะ สวัสดีค่ะ